เดี๋ยวมาดูครับ ห้ายกครับ แสนสองจะอยู่ศรีสะเกษหรืออุดรครับ
ดู ยกแรกครับ มุมแดงนี่ทางด้านของเพชรน้ำหวานครับน้ำเงินนี่เลมินะ ขอบคุณท่านรองเครดิตเพชรจำผู้ทงครับ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลโคกจานครับแจ้งข่าวย้ำๆนะครับ หนึ่งมิถุนายนนี่โอ้เดิมพันนี่เป็นล้านเลยครับ ขอบคุณช่างภาพครับแหมวันนี้ทั้งเคลื่อนไหวทั้ง ภาพนิ่งครับ ผู้ช่วยผู้สื่อข่าวเอี่ยวดำมวยสยามนะครับพี่หมอต๋องพี่หมอไพฑูรย์ธรรมบันเทิงนะครับ นานๆจะมีโอกาสได้ดูคู่มวยชิง เงินแสนนะครับ แดงนี่เพชรน้ำหวานนะครับน้ำเงินนี่เลมินะ สามสิบ สามสิบพฤษภาคมครับบันทึกไว้อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของปีหกเจ็ดครับ ท่านกำนันสุริยะสำเภา ในนามของ ประธานจัดการแข่งขันนะครับอาจารย์สมควรวิเชียรครับ โปรโมเตอร์ ผู้ประสานคู่มวยครับ ไม่ว่าจะเป็นโชคประภัยเสี่ยววุฒิ อาจารย์จตุรงค์กระจายครับ ช่วยกันกันกรองคู่มวยนะครับ หมดยกแรกครับ ดูยกสองครับ คู่นี้นี่เราจะไม่เน้นเรื่องของการบรรยายนะครับ แฟนมวยก็ เชียร์ครับ ศรีสะเกษชอบศรีสะเกษเชียร์แดงครับเพชรน้ำหวานชอบอุดรเชียร์น้ำเงินครับเลมินะ
มวยคู่นี้ ต้องดูให้ละเอียดครับ ใครจะเริ่มของไอคิวแล้วครับ
ว่าไม่น่าเชื่อครับคู่นี้จะโคจรมาเจอกันนี่ครับ เออ ทีมงาน แก่นนรสิงห์มวยไทยก็บอกว่าศรัทธากรรมการชุดนี้เออชุดอาจารย์สัมปราชสุนทรพิทักษ์สกุลนี่ครับ ทางทีมงานของอาจารย์อิทธิศักดิ์ก็บอกว่าไม่มีปัญหา ทั้งคู่ก็เลยมาโคจรมาเจอกันที่นี่นะครับนี่โดยการประสานของอาจารย์สมควรวิเชียรครับ ทีมงานผู้ประสานคู่มวยนี่ครับ นี่ยกสองเลยครับ ดูครับ แฟนมวยนี่ กองกาไม่กระพริบเลยครับ บนเวที มีแดงกับน้ำเงินนะครับส่วนกรรมการมีสิทธิ์ สับกับชูมือนะครับอาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณนะครับ หมดยกที่สองครับ ดู ที่สามนี่ครับ เรียกว่า ใส่กันเต็มพิกัดเลยครับ แดงนี่ทีมงานปุ๋ยลบปากห่างครับจากศรีรัตนะศรีสะเกษครับ นำเงินจากอุดรครับ ทางอีสานตอนเหนือครับ เอาแล้วครับ ยกที่สามเลยครับ ถือว่าเป็น ยูทูบเบอร์ดังเลยครับเลมินะ ใครที่ติดตามผลงานทางช่อง YouTube นี่จะเห็น ผลงานของเลมินะถือว่าเป็นดาวยูทูบเบอร์เลยครับ วันนี้มาเจอรถถังจาก ศรีรัตนะครับมาเจอครับเพชรน้ำหวาน อ้าวดูครับ แต่นี่เพชรน้ำหวานครับน้ำเงินนี่เลมินะ เอาครับวางแข้งดูใน ดูในครับ โอ้โห โอ้ มีคำถามเลยครับ มีคำถามว่าคู่นี้จัดได้ยังไงครับอาจารย์สมควรครับท่านกำนันสุริยะคำเภาครับเอามาจัดได้ยังไงครับ ดูไปด้วยเชียร์ไปด้วยได้อรรถรสครับอาจารย์ใหญ่ครับ นี่ครับส่วนยกที่สามพี่น้องครับปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยครับ เข้าสู่มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์เลยครับมากำชับเรื่องของนักมวยด่วนเลยนะครับ คณะกรรมการจากศูนย์เรียนรู้เทศบาลด่านแสนชัยเลยครับ ยกสี่ครับ
ยกสี่ครับ
วันนี้ทางช่อง YouTube เจสำลีครับช่อง YouTube สำลีลุงขุนทดครับให้บันทึกภาพไว้ด้วยครับ สามสิบพฤษภาคมสองห้า หกเจ็ดครับเวทีมวย มวยยางของท่านกำนันสุริยะสังเภานะครับ เห็นอกเห็นโพสต์ โอ้ยเอาแล้วครับเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับ เพชรน้ำหวานแดงครับเลมินาน้ำเงินครับ วันนี้มี ยูทูบเบอร์อีกหนึ่งช่องครับนี่ทีมงานครูแอนครับ แล้วก็ทีมงานของแม่ของเพชรฉายด้วยครับ ช่อง ยูทูบ ของค่ายวันดีเกษตร
โอ้โหเริ่มเดือดครับ
ยกที่สี่ครับ โอ้โหแฟนมวยนี่ ให้จับตาเลยครับให้จับตาเลยครับแบบนี้ครับจับตาครับ ให้ ให้ดูที่ภาพครับ
ครับผม
เราไม่เน้นบรรยายครับให้ดูที่ภาพให้ดูที่อาวุธของทั้งคู่เลยครับ ต้องยกเครดิตให้ อาจารย์สมควรวิชาครับ ยกเครดิตให้ท่านกำนันสุริยะสำเภาครับนายกมลพลยางครับ โอ้โหดูครับอาวุธแต่ละเม็ดแต่ละดอก อาวุธแต่ละเม็ดแต่ละดอก หนักหนักแรงแรงครับแหมต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่มวยหญิงเลย เอาครับ สี่ครับ รายการดีนัดเบิร์ดเดย์ของ เสี่ยสันติสุรินทร์นะครับทีมงานผอ.ตี้ทีมงานอาจารย์สุขใจสัตย์ธรรมครับ สุดท้ายครับ แดงเพชรหวานออิทธิศักดิ์นี่จาก ศรีสะเกษครับ น้ำเงินเลมินะแก่นนรสิงห์จากเมืองอุดรครับยกสุดท้ายครับหนึ่งแสน สองหมื่นสี่พันครับ ดูสดสดบนเวทีสดสดบนเวทีเลยครับ
โอ้อย่ากระพริบตาครับ มวยคู่นี้
โอ้โหนี่ครับครูติ๊กพี่ไม้ครับ โอ้วันนี้เดินทางมาจากอำเภอ เอา อาจารย์สมเกียรติไพศาลครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ ยกสุดท้ายยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้นี่คือสปิริตของนักสู้ครับ เกมจบคือจบครับ